มีหลายท่านนะคะที่สอบถามเข้ามา เพราะว่ารถของตัวเองไม่สามารถใช้งานได้ระหว่างซ่อมทำให้ขาดประโยชน์จากการใช้รถระหว่างซ่อมนั่นเองค่ะ เมื่อรถเราที่ใช้เป็นพาหนะเดินทางเพื่อไปทำงานนะคะ ถูกชนเสียหายต้องเข้าซ่อมทำให้เราเดือดร้อนในการเดินทาง หรือขาดการใช้รถจำเป็นต้องมีค่าเดินทาง เช่น ค่ารถประจำทาง ค่าแท็กซี่ ค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือบางท่านอาจจะต้องเช่ารถเพื่อทดแทนรถคันเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในคู่มือของอาจารย์แดงมีแนวทางการเรียกร้องดังต่อไปนี้ค่ะ แนวทางการเรียกร้องคือ 1. เรียกร้องรายวันเทียบเคียงกับประกันภัยภาคสมัครใจในปัจจุบันเช่น รถนั่งส่วนบุคคล หรือรถกระบะวันละ 500 บาท รถแท็กซี่วันละ 700 บาท รถตู้นั่ง 7 คนวันละ 1,000 บาท สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในประกันภาคสมัครใจไม่มีอัตรากำหนดเอาไว้ ส่วนใหญ่ที่เรียกร้องและบริษัทประกันจ่ายคือวันละ 300 บาท โดยนำจำนวนวันที่รถซ่อมจริงคูณด้วยจำนวนเงินรายวัน เช่น รถซ่อม 10 วันวันละ 500 บาท ก็เรียกร้อง 5,000 บาท เป็นต้นค่ะ และในตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นการเรียกร้องตามจริงที่เราได้เช่ารถมาใช้ทดแทนค่ะ ด้วยรักจากครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ